สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับนะวันนี้มาพบกันต่อนะครับนะสำหรับตอนที่สามกับพระปิดตาเหรียญหลวงปู่อิ่มนะครับมหาอุดนะวาระเก้ารอบนะครับวันนี้มารับชมไปพร้อมกันเช้านี้เปิดกันต่อนะครับกับ ยี่สิบถึงสิบหก รายการนะครับมาเปิดรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับนะขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่นะฮะ รายการที่หนึ่งครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาลงยาหน้าหลังพี่ชายเนื้อทองแดงลมดำลงยาพื้นชมพูหน้ากากฮะ สัตตะอ่าแต่องค์นี้เป็นเซอร์ไพรส์เลขเดียวแน่นอนนะฮะ โอ้โหเลขหนึ่งจริงๆด้วยครับถ้าเลขหนึ่งเลขเซอร์ไพรส์จะเป็นหน้ากากเงินนะครับรายการนี้หน้ากากเงินขออยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับหน้ากากเงินนะครับ ราคาจองรุ่นนี้อยู่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะพี่ๆนะ นี่ฮะน้องเปิดสองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบเนี่ยขาดทุนแน่นอนพี่ชายแต่น้องรายการมาบนน้องต้องขอบวกนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ขาดทุนเนาะนะครับแบ่งแบ่งปันกันไปพี่ชายนะครับราคาถูกแน่นอนต่อมาที่ค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบหกรายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาลงยาลายไฟครับนี่โอ้โหสวยๆครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองฮะ ต่อมารายการที่สามรายการที่สามเนื้อสำริดนะฮะทองเหลืองนะหล่อประกบสองหน้าหน้ากากชุบเงินพี่โอ้โหสวยๆเลย เนื้อสำริดหล่อสองหน้าครับรายการนี้หน้ากากชุบเงินด้วยนะองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทยังไงก็คุ้มพี่เหรียญสองหน้าหนาๆพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายห้าร้อยบาทครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะฝั่งเพชรสีแซดเต็มสังคติเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองล้อแม่ทัพนะฮะฝั่งเพชรสีแซดตรงกระบอกปืนนะฮะ นี่ฮะโอ้โหด้านหน้าฝั่งนะเพชรด้วย รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองรองแม่ทัพครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับรายการที่สี่ขอสามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาพื้นแดงหน้ากากสองกษัตริย์นะรายการที่เซอร์ไพรส์แน่นอนพี่นะลงยาหลังด้วยเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้า นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่นะถ้าเลขหนึ่งถึงสี่จะมีลงยาหลังให้นะครับแล้วก็หน้ากากโอ้โหหน้ากากสองกษัตริย์โดยอัปปาก้าพี่ตรงนี้นะฮะเซอร์ไพรส์หน้าหลังนะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับเท่าทุนนะน้องเปิดที่องค์ไหนที่เปิดต่ำกว่าสามร้อยคือเท่าทุนหมดนะครับแต่ถัวๆให้รายการบนนะพี่นะนี่ฮะแค่ค่าส่งก็หกสิบเจ็ดสิบต่อองค์แล้วพี่ชายนะครับอย่าต่อน้องเลยนะฮะ บอกนะฮะแบ่งปันจริงๆพี่ชายนะครับเพจน้องแบ่งปันจริงๆไม่ต้องไปแข่งประมูลนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการที่เป็นเนื้อตะกั่วฮะหน้ากากชุบทองหลังเรียบหลังฝังตะกรุดนะฮะด้านหลังนะจานมือด้วยนะครับจานมือแล้วก็ต่อเก้ารอบนะครับ เลข code number อะไรเอ่ยนะครับเลข code number มีไหมนะฮะผมขออนุญาตแกะนะ รายการนี้นะครับนะขออนุญาตแกะรายการที่หกครับ รายการนี้อย่าบอกนะว่าเลข code number หมายเลขเก้าอ่ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเอ้าเลขเก้าจริงด้วยครับรายการนี้จานมือเลขเก้าฮะ โอ้โหจานมือเลขเก้าครับพี่มีกรอบด้วยรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทเหมือนเดิมฮะ ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายนี่ครับ โอ้โหจานมือด้วยนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่เจ็ดเนี่ย รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อ โอ้โหเลข code number หมายเลข สี่ฮะตอกชอทองงอฮะหน้ากากชุบหน้ากากเงินนะครับ เนื้อกะรหัสชนวนชุบทองหน้ากากเงินแท้ครับองค์ลงยาเต็มระบบพี่ masterpiece นะฮะ รายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบครับรายการ masterpiece ครับ โอ้โหนะสวยๆพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับโอ้โหรายการที่แปดมาเป็นล็อกเก็ตจานมือครับ ล็อกเก็ตจานมือเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสิบเอ็ดล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มฉากเงินนะ โอ้โหสวยพี่รายการนี้นะจานมือด้วยเอาไปสี่ร้อยบาทเลขเบิ้ลครับ นะฮะต่อมาครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเอ็ดเนื้อมหาชนวนชุบนะฮะชุบทองลงยาชมพูครับ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเนื้อมหาชนวนชุบสองกษัตริย์ครับเลข code number หมายเลขสิบแปดครับรายการนี้สองกษัตริย์อยู่ที่สามร้อยนะครับสองกษัตริย์อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นกะไหลเงินครับนะเลข code number หมายเลขสองหนึ่งครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เช้าวันนี้นะครับนะต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินครับโอ้โหเลข code number หมายเลขหกครับ เนื้อเงินเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่ครับโอ้โหเนื้อเงินซาตินครับเนื้อเงินซาตินลงยาน้ำเงินครับลงยาน้ำเงินหน้าหลังไม่เพ้นปืนแดงครับเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่ฮะ รายการนี้วันเกิดหลวงปู่ด้วยนะครับองค์นี้ผมขอที่หนึ่งพัน หกร้อยบาทนะครับขอ หนึ่งพันหกร้อย บาทให้เลขสวยเลขวันเกิดหลวงปู่หน่อยพี่ชายนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลขโค้ดเดิมหมายเลขหกครับโอ้โหทุ่มท่วมพี่ชายนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับโอ้โหรายการที่สิบสามเปิดออกมาเป็นเนื้อสตะลงยาครับ เลข code number หมายเลขสองฮะสองเลยสองห้าหรือสองเลย สองสามครับนี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาม่วงครับเลข code number สอง สองหกครับนี่ฮะ เลข code number สองหกครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่ห้าไอ้สี่ร้อยห้าสิบนะฮะสี่นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาพื้นน้ำเงินครับ เลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดนะฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบห้า มาต่อครับกับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการที่เป็นเนื้อมหาชนวนชุบทองลงยาม่วงครับ เลข code number หมายเลขหนึ่งหมายเลขแม่ทัพครับลงยาหน้าหลังด้วยเลขแม่ทัพนะครับหน้ากากเงินนะพี่นะถ้าเป็นรายการเซอร์ไพรส์เลขหนึ่งถึงเลขสิบเนี่ยฮะจะเป็นหน้ากากเงินครับนี่ฮะหน้ากากเงินแท้พี่ขอสามร้อยบาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่สิบเจ็ดฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อกะไหลเงินลงยาชมพูครับเลข code number หมายเลขห้านะเป็นรายการเซอร์ไพรส์หลังปิดตานี่ฮะลงยาหน้าหลังครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับนะถ้าเลขต้นๆหนึ่งถึงสิบจะเป็นลงยาหลังทั้งหมดนะพี่นะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับนะของรายการพิเศษแต่ละรายการนะครับต่อมาครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อนะฮะซาตินนะครับนะเนื้อสตะซาตินชุบเงินเนี่ยเลข code number หมายเลขสองหนึ่งครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับสวยๆพี่ชายนะครับรายการนี้ฮะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นชายเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะครับเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้ฮะ โอ้โหมาเป็นกะไหล่เงินเลข code number หมายเลขสิบแปดครับ กะไหล่เงินลงยาพี่ชายรายการนี้เอาไปสองร้อย แปดสิบบาทนะครับเอาไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทพอพี่นะสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับสวยๆพร้อมจัดส่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่ยี่สิบครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะซาตินพื้นม่วงองค์ ชุบเงินนะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์เลยยี่สิบแปดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทครับสวยๆเลยนี่ครับนะสำหรับ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆยี่สิบรายการเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ